เดี๋ยวเรามาผัดแหนมนะคะ ผัดแหนม แหนมละลายแล้วจ้ะ แล้วก็ผัดแหนมใส่เห็ดผึ้งหวานนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มได้จะกินเห็ด เห็ดที่เก็บเอาไว้ช่วงหน้าซัมเมอร์นะจ้า เก็บหน้าซัมเมอร์แช่แข็งเอาไว้แล้วก็เอามาละลายใน ในนี่แหละจ้ะ ในกระทะเนาะเนาะ นี่จ้ะ เห็ด นี่คือเห็ดผึ้งหวานนะคะ เอามาผัดใส่กระแหนมวุ้นเส้นเนาะจ้ะ ใส่ไข่ดาว เดี๋ยวต้องผัดให้แห้งก่อนนะคะ นี่คือแหนมทำเองจ้ะ แหนมทำเองใส่มันหมูดาเนาะ หนังใส่หนังใส่หนัง หนังหมู เดี๋ยวเราจะตีไข่ใส่ไข่ไก่นะคะ แหนมมันเค็ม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 เปรี้ยวเปรี้ยวก็พอดีละจ้ะ ผัดแหนมใส่เห็ดผึ้งหวานที่เราเก็บมานะซัมเมอร์ละจ้ะ เดี๋ยวเราใส่พริกผงโรยไปด้วยนะคะพริกผงแซ่บๆ เราไม่ได้ผัดใส่น้ำมันนะคะทุกคนเราใส่แต่แหนมในแหนมมันก็มีไขมันอยู่แล้วเนาะจ้ะภาเปียจะไม่เน้นใช้น้ำมันนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันนะคะ ผัดเห็ดผึ้งหวานใส่แหนมใส่ไข่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้าวเหนียวกันจ้า นี่คือวิธีการนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ของภาเปียเนาะนึ่งอย่างนี้ก็ได้จ้า กินอร่อยเหมือนกันข้าวเหนียวก็สุกเหมือนกันนะคะ นี่เลยโอ้ในครัวเราก็แต่งแต่งเออสิ่งของที่เป็นเกี่ยวกับภาพซันตาคลอสหรือคริสต์มาสเนาะจ้ะ เห็นไหมจ้ะ พวกถาดพวกไอ้ก็เป็นคริสต์มาส แล้วก็นี่นะคะ รูปปั้นอะไรก็เป็นคริสต์มาสเนาะจ้ะ ก็ทำความสะอาดบ้านแล้วก็เก็บ อันอันที่วันปกติเราก็เก็บออกแล้วก็เอาพวกแกซันตาคลอสผู้ชายผู้หญิงต่างเนาะจ้ะ ผ้าปูโต๊ะก็เป็นคริสต์มาสนี่ก็จะเอามาตั้งแบบนี้ประจำจ้ะ แล้วก็มีอันเหลืออันเดียวเพราะมีคนทำแตกนะคะ ทุกคน แล้วก็คริสต์มาสซันตาคลอสคุณยายซันตาคลอสคุณตา แล้วก็มีไฟนะคะ ไฟที่เราตกแต่งแล้วก็ผ้าม่านคริสต์มาสนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นรูปพวกเก่งพวกกวางลากรถรถลากรถลาก <laughs> นะคะ ข้างนอกก็อากาศเย็นเย็นแล้วก็เป็นน้ำแข็งเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ เบลล่าก็ตื่นแล้ว อันนี้มุมนี้ก็จะเป็นมุมนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวภาเปียก็จะออกไปหาซื้อของที่เป็นเก่งเป็นกวางมาตั้งอีกจ้ะเพราะว่ามันกำลังลดราคาเนาะช่วงนี้ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะ ข้าวเหนียวนุ่มๆเลยจ้า อืม เสร็จแล้วจ้า ออกแล้วจ้า มา เดี๋ยวบีบมะนาวหน่อย อืม ข้าวสวยๆเลยดู ข้าวร้อนๆ อร่อย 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 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาเปีย Life Story นะคะ วันนี้พามากินจ้ะ กินกินกิน มา เห็ด ผัดเห็ด ตื่นมาหิว อร่อยมาก ผัดใส่เห็ดผึ้งหวาน อืม ข้าวร้อนๆเลย วันนี้วันนี้นึกอยากกินข้าวเหนียว ผัดแหนมใส่ไข่ใส่เห็ดผึ้งหวานนะคะ อืม ไข่ กินคนเดียวเหมือนเดิม อืม อืม อืมอร่อยน้ำ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เดี๋ยวจะกินต่อแล้วก็จะไปนอนนะคะ แล้วก็จะไปทำงานเนาะ บ๊ายบาย